Whoa, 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 whoa. Everybody walking around the street. Whoa.
ท่านผู้ชมครับเรามาดูป่าชายเลนที่ปากน้ำประแสกันอีกสักหน่อยนะฮะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจมากๆเลย เมื่อสักครู่ผมเห็นแล้วครับ ปลาตีนฮะ ตัว กำลังเหมาะ นะฮะกำลังเหมาะนี่หมายถึงว่าเหมาะที่จะถ่ายภาพนะครับเพราะว่าแน่ๆคือปลาตีนเนี่ยผมไม่กิน กินแล้วปากแตกครับปลาตีนนะฮะ แล้วก็ <laughs> ไปดูปูนะฮะไปดูปูไปดู ความหลากหลายทางชีวภาพที่ป่าชายเลนแห่งนี้ เพราะจาก ข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์บอกว่า มวลสาร ทางด้านอินทรีย์วัตถุหลายๆอย่าง ไหลลงมากับแม่น้ำผ่านป่าเขาลำนาวไพรไป แล้วก็จะมากองอยู่ที่ป่าชายเลนแห่งนี้ซึ่งเป็นจุดที่สารอินทรีย์มีค่าต้องใช้คำว่ามีค่านะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวอ่อนของกุ้งตัวอ่อนของปลาลูกปูนะฮะ และอื่นๆอีกเยอะเลยฮะที่จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเรามาดูความสมบูรณ์ครับของป่าชายเลนที่ปากน้ำประแส ไปด้วยกันเลยนะครับ
Nothing to worry about. Whoa, all my people, where are you heading?
ครับในช่วงนี้เรามานี่จะเป็นช่วงน้ำลงใช่ไหมครับลุง น้ำลงนะครับ จะเห็นรากโกงกางอยู่เยอะเลย รากโกงกางนี่เขาเรียกว่าเป็น รากค้ำยันใช่ไหมฮะ ซึ่งจะ แตกออกมาแล้วก็กระจายตัวออกไป ค้ำและยัน ทั้งค้ำและยันเลยนะ
Thought of again. What is the purpose of life? What is the purpose of death? What is this life except a passing of time? Everybody walking around the street. Whoa, people walking, people sitting around. Whoa.
คุณดูสิครับ ทุ่งมันสวยนะ มัน มันเหมือนกับว่าต้นไม้นี่เขามา ตัดแต่งได้อย่างสม่ำเสมอเลย เท่าที่รู้นะฮะ ต้นโปรงทองเนี่ยมันไม่ โตไปกว่านี้ และมันก็ไม่ตายไปกว่านี้ เป็นเพราะว่าบางพื้นที่ตรงนี้เขาบอกว่ามันมีแร่บางชนิด ที่ มีผลกระทบต่อต้นไม้ ว่าควบคุมต้นไม้อยู่แล้วก็ใบเนี่ยเปลี่ยนสี เป็นสีทองเหลืองทอง แต่ผมเข้าใจเอาเองว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ว่าบริเวณนี้เป็น แร่ที่เขาว่านั้นก็คือน่าจะเป็นพวกซิลิก้า ที่ว่าซิลิก้าเนี่ยเป็นเม็ดละเอียด เหมือนกับทรายเหมือนกันแต่เป็นแร่ที่เราพบได้ในภาคตะวันออกเยอะเลย นะฮะ สวยนะฮะมองดูแล้ว
ดูเป็นชั้น แนวตรงนี้นะคะก็คือที่เขาเรียกว่าโปรงทอง
อ่าฮะ
คือจะออกสีทองนะแล้วก็
ฮะ เขียวเหลือง
เหลืองแล้วก็ไปอีกชั้นนึงก็จะเป็นสีเขียวแล้วจะสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ
นะคะ
ฮะก็คือเป็นป่าไล่ระดับ
ค่ะ เขาบอกว่าถ้าในช่วงของมีแสงเนี่ย
ครับ
ตรงนี้จะเป็นสีทองคือแสงสาดของอาทิตย์ลงมา
นะฮะ
ใช่ไหมคะ
แสงสาดของที่ทุ่งนี้จะเป็นสีทอง
เป็นสีทองเพราะว่ามากระทบกับใบนี่เนี่ย ใบนี้เขาจะเป็นสีอะไรเขียว
ต้นโปร่ง
ต้นโปร่งเนี่ยจะเป็นเขียวอ่อนพอกระทบกับแสง
เขียวอ่อน ก็จะเป็นสีเหลืองทอง ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมเชิญนะฮะ
Everybody walking around the street. People walking, people sitting around.
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะพามารู้จักกับทนายกมลศรีสวัสดิ์นะฮะ ท่านเป็นทนายสิ่งแวดล้อมอยู่สภาทนายความแล้วก็เป็นคนพื้นที่ของ อำเภอ แกลงนะฮะจังหวัดระยองบ้านประแสที่นี่เองครับเป็นคนเกิดที่นี่นะฮะ เราคุยกันต่อเลยนิดหนึ่งนะฮะว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่นี่เนี่ยฮะ
ครับผม
ที่ประแสเนี่ยมี ความเปลี่ยนแปลงในด้าน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เห็นมาจากเล็กเติบใหญ่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงและก็ คิดยังไงกับ การเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ฮะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าชายเลนนะฮะ
ฮะ
เปลี่ยนแปลงมาก
อืม
เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับ อยากจะเห็นภาพเนี่ยนะภาพที่เราเห็นเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อตอนที่ผมยังเด็ก ตรงนี้จะเป็นป่าเขียวเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนป่าชายเลนที่เราเห็นเนี่ยทั้งหมดนะฮะ
ครับฮะ
แต่ทุกวันนี้ปุ๊บเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ โดยที่เรารู้ว่าป่าชายเลนเนี่ยเป็นแหล่งของการ อนุรักษ์เป็นของการอนุบาลสัตว์น้ำขอให้สัตว์น้ำมันโตออกมาให้เราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันไปกิน
ฮะ ฮะ
ไปขายแต่ทุกวันนี้พอมันโดนทำลายบ้านมันโดนทำลายแล้ว
ครับ
เพราะอย่างที่เห็นนั่นนะครับ
มันจะไปอยู่ที่ไหน
มันจะไปอยู่ที่ไหน ทรัพยากรธรรมชาติก็จะลดน้อยลง
ในด้านความเห็นของทนายเองนะฮะในฐานะของทนายสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
เราจะแก้ไขหรือปรับปรุงพัฒนาอย่างไรหรือว่าจากปัญหามองเห็นรากของปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะแก้ไขยังไงในความคิดวันข้างหน้าของเรา
แน่นอนครับสิ่ง ที่ต้องแก้ไขตอนนี้ผม ความคิดส่วนตัวของผมว่า ไม่ใช่เรื่องการจะต้องฟื้นฟูเอาต้นโกงกางหรือปลูกป่าชายเลนเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
สิ่งที่ต้องฟื้นฟูแล้วก็ต้องพัฒนาในตอนนี้ก็คือ ความรู้
สมองเลยนะ
การศึกษา
เฮ้ยทนาย
ครับ
คุณเป็นทนายนะคุณไม่ได้เป็นนักการศึกษานะ
ครับคือสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยนะครับผมมองเห็นว่า
อือฮึ
ถ้าใช้วิชากฎหมายใช้วิชาทนายนะครับ
อ่าฮะ
ไปเที่ยวฟ้องร้องคนนู้นคนนี้บุกป่าตรงนู้นตรงนี้ปุ๊บมันไม่จบ
เอ้าเหรอ
เพราะเราไปต่อสู้กับคนที่มีทุนหนาเยอะแยะมีอำนาจบารมีเยอะแยะ
อืม ครับ
นะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเราให้การศึกษาของประชาชนที่ให้เขาเรียนรู้ ในการอยู่เรียนรู้ในการอนุรักษ์
นะฮะ
นะเรียนรู้ว่าป่าชายเลนสำคัญอย่างไรเรียนรู้ว่าวิถีชีวิตบ้านเขาอบอุ่นอย่างไร
อืม อืม
เขาจะรักบ้านเกิดเขาและเขาจะไม่ให้ใครมาทำลายในขณะเดียวกันเขาจะสร้างและจะฟื้นฟูขึ้นมา
Thought of again? What is the purpose of life? What is the purpose?
คุณสัพยะครับคุณว่าไหมว่าในเรื่องของป่าชายเลนกับสภาพแวดล้อมทั่วๆไปที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างสรรค์ให้กับมนุษย์เนี่ย เราได้เรียนรู้และศึกษาไปหลายๆอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้ว คุณว่า ชีวิตในป่าชายเลนเนี่ยมันความหลากหลายของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปู คุณเห็นปูกี่พันครับเท่าที่จำได้
กี่พันเหลือก็คือหลากหลายนะคะเพราะว่ามีทั้งเล็กทั้งใหญ่แต่ตัวดิฉันเองก็ไม่ทราบหรอกว่าพันธุ์ไหนมั่งชื่ออะไรนะคะ
อือฮึ
แต่คือสีสันของปูเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะจะมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็รองลงมานะคะแล้วก็จนกระทั่งจิ๋วเลยนะคะ
อือฮึ
แต่นี้ที่สังเกตนะคะคือว่าเวลาที่ปูเนี่ยเขาเห็นแสงวูบวาบวูบวาบอะไรเนี่ยเขาจะพลึบลงไป ในโคลน
พร้อมใจกันหนี
ค่ะ
พรึบในรูของปู
ในรูใครรูมันแล้วนะคะ
อือฮึ
แล้ว
ทีนี้คุณสัพยาครับนั่นก็คือการเอาตัวรอดของสรรพชีวิต
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่อยู่พร้อมๆกันในพื้นที่เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับมนุษย์ที่รุกรานครับท่านผู้ชมครับมนุษย์ที่รุกรานท่านผู้ชมคงเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่ารุกรานป่าชายเลนอย่างไรนะฮะ ผมพูดถึงเนี่ยผมใช้คำว่ามนุษย์ผู้รุกราน ผมไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร
ค่ะ
แต่ทีนี้ให้ท่านผู้ชมดูและใช้วิจารณญาณคิดเอาเองว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามาเที่ยวเรามาชมธรรมชาติขณะเดียวกัน
เราก็ต้องอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะคะ
ถูกต้องครับตรงนั้น
ขยะก็อย่าเอาเข้ามาทิ้งในนี้นะคะเพราะเมื่อกี้ที่เดินผ่านมานี่ขยะเยอะ
คื อจริงๆแล้วคุณจะทานขนมทานลูกอมทานได้ครับไม่ว่ากัน
ค่ะ
แต่เอา เศษซากของมันห่อของมันกลับไปด้วย ใช่ไหมฮะหรือว่าแม้แต่เมื่อ
ค่ะ
สิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นมาเมื่อสักครู่นี้ มีคติสอนใจอะไรอย่างไรบ้างนั้นบอกกล่าวกันมาครับทางอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอตรงนี้นะฮะ
Worry about. Whoa, all my people, where are you heading? Whoa, back in the days when I was 7 or 8, I sat there thinking about the passing of